วันนี้ดึกแล้วคุณพ่อขึ้นไปนอนก่อนไหมคะ บอสน่าจะอีกสักพักกว่าจะกลับมา
คนอย่างพ่อจะเคลียร์ พ่อจะเคลียร์เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ เฮ้ย พวกมึงนะ ไปตามหาไอ้บอยให้เจอนะ และลากคอมันกลับมาบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษนะครับ
คุณบอสคุณพ่อไม่ตามกลับบ้าน ไป
เฮ้ยอย่าเสือกนะมึงอะ
ไป
บอส อย่าเสือก
ดึกดึกดื่นดื่นไปไหนมา แล้วไปกับใคร ฉันถามว่าไปกับใครมา
คุณพ่อใจเย็นๆนะคะ
พายขึ้นไปรอบนห้องไปนะ พ่อขอคุยกับบอสเขาหน่อย แต่ถ้าพ่อไม่เรียกไม่ต้องลงมานะ ไป บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าไปคบไอ้คนแบบนั้นนะ ฮะ ทำไมแม่งไม่ฟังกันบ้างเลยวะฮะแม่งไงแม่งมีอะไรนักหนาวะฮะ
นายครับ เพื่อนคุณบอสคนนี้จะเข้ามาหานายให้ได้เลยครับ
มึงมาทำไม บ้านนี้ไม่ต้อนรับคนที่ทำให้ลูกกูเป็นคนวิปริตผิดเพศนะเว้ย
พ่อครับเรื่องนี้ผมอธิบายได้นะครับ
แต่กูไม่อยากฟังไงกลับไปได้แล้วป่ะเฮ้ยไปส่งไป
ไป
พ่อ ที่ผมชวนบอสออกไปข้างนอก เพราะผมมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกบอส แล้วก็บอกให้พ่อทราบครับ ผมกำลังจะแต่งงานครับ ผมเลยจะมาเชิญบอสกับพ่อไปงานแต่งผมครับ ผมก็เลยจะแต่งงานในอีก3 เดือน ผมเลยอยากให้พ่อเข้าใจ แล้วก็มั่นใจ เพราะผมกับบอสเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ
ก็คนของกูเห็นมึงสองคนกอดกันอะ
พ่อ อันนั้นเรากอดกันในฐานะเพื่อนครับ บอสเขาก็แค่แสดงความยินดีกับผม ที่ผมกำลังจะแต่งงาน บอสเขาก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันเนี่ยพ่อ ใช่ไหมบอส
ใช่ครับพ่อ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มา